สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญตู้ไปรษณีย์หลวงพ่อกวยชุตินุธโรกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับออกที่วัดซับลำไยเนื้อทองแดงรมดำปั๊มในปี สองห้าสี่สาม นะครับทันหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด สามบล็อกนะครับ ก็จะมีบล็อกห่วงชิดนะครับ ก็คือบล็อกนิยมนั่นเองนะครับ มีในรายการประกวดพระเครื่องของหลวงปู่หมุนโต๊ะวัดซับลำไยนะครับ บล็อกห่วงชิดนะครับ ที่กรรมการรับเข้างานประกวดของสมาคมนะครับจะมีทั้งตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ดนะครับ ต่อมานะครับเป็นบล็อกที่สองนะครับ เป็นบล็อกห่วงไม่ชิดนะครับ แบบคอห่วงกว้างนะครับ บล็อกที่สามนะครับ ก็จะเป็นบล็อกห่วงไม่ชิดแบบคอห่วงแคบนะครับผม เหรียญที่ผมนำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูในวันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญบล็อกนิยมนะครับ ห่วงชิดคอห่วงกว้างไหลขีดนะครับผม หลักการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ หรือว่าตำหนิของบล็อกนิยมนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้พิจารณาที่ผิวเหรียญนะครับ ต้องมีความเรียบตึงนะครับผมทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อ่า ต้องมีความเรียบตึงนะครับ ผิวเหรียญนะครับ ทั้งสองเหรียญนะครับ ที่นำมาให้ดูวันนี้เป็นบล็อกนิยมทั้งสองเหรียญนะครับผม บล็อกนิยมห่วงชิดดูยังไงนะครับ ให้สังเกตที่ห่วงของเหรียญนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ห่วงของเหรียญนะครับ ต้องชิดกับตัวขอบเหรียญนะครับ คอห่วงกว้างนะครับ ก็คือคอห่วงทั้งสองฝั่งนะครับ จะบานออกนะครับ อ่า จะบานออกด้านข้างนะครับ บล็อกนิยมห่วงชิดนะครับ คอห่วงเหรียญกว้างนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวห่วงของเหรียญนะครับ จะชิดกับตัวขอบเหรียญนะครับ คอห่วงกว้างบานออกนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับ ให้สังเกตที่ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ต้องมีความคมชัดนะครับ เม็ดตาต้องมีความกลมคมชัดนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของดวงตาอะไรอย่างนี้นะครับ จะคมชัดมากนะครับ ให้จำพิมพ์ใบหน้าไว้ดีๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เม็ดตาต้องมีความกลมคมชัดนะครับ ผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ ต่อมานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีทั้งพิมพ์ไหลมีขีด แล้วก็ไหลไม่มีขีดนะครับ ไหลมีขีดดูยังไงนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ จะมีขีดเส้นแตกออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูอีกทีนึงนะครับ เหรียญนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับ สังเกตนะครับ บริเวณตรงหัวไหล่นะครับ จะมีขีดแตกออกมานะครับ อ่า จะเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นคมๆเลยนะครับ แตกออกมานะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ไหลมีขีดนะครับ หรือว่าพิมพ์ไหลขีดนั่นเองนะครับผม สังเกตนะครับ ตรงหัวไหล่ของหลวงพ่อนะครับ จะมีขีดหรือว่ามีเส้นนะครับ เชื่อมระหว่างตัวหัวไหล่กับตัวลำคอนะครับ เหรียญนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับ อาจจะเห็นเป็นเส้นคมๆเลยนะครับ อันนี้คือบล็อกนิยมนะครับ ห่วงชิดคอห่วงกว้างนะครับ ไหล่มีขีดนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ หลักการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวขอบตัดนะครับ ตัวขอบตัดนะครับ จะเป็นแบบขาดครึ่งนะครับผม ก็คือตัดขาดครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเป็นผิวขรุขระนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัดขาดครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นแบบขรุขระนะครับ ทั้งสองเหรียญนะครับผม ตัวตัดแบบเดียวกันนะครับ ตัดขาดแบบครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเป็นผิวขรุขระนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ จุดสุดท้ายนะครับ ที่ผมใช้พิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้า พี่ พี เอฟ ซี นะครับ ดูด้านหน้าเหรียญอยู่นะครับ ให้พลิกมาทางด้านซ้ายนะครับ สังเกตนะครับ จุดนี้นะครับ จะมีตัวตัดนะครับ นูนขึ้นมานะครับ คล้ายๆรูปฟันเฟืองนะครับ อันนี้เป็นจุดพิจารณานะครับ หรือว่าจุดที่ผมใช้พิจารณาจุดสุดท้ายนะครับ ตรงขอบเหรียญด้านบนด้านซ้ายนะครับ จะมีนูนๆขึ้นมานะครับ คล้ายๆฟันเฟืองนะครับ จะมีทั้งสองเหรียญนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เหรียญนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นแท่งคมๆขึ้นมาเลยนะครับ จุดนี้จะพิจารณาง่ายมากนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ตัวตัดแบบเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับผม อ่า สังเกตดูขอบตัดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็บล็อกห่วงไม่ชิดทั้งสองบล็อกนะครับ กรรมการยังไม่ได้รับเข้างานประกวดนะครับ เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะครับ ว่าทันยุคหลวงปู่หมุนปลุกเสกหรือเปล่านะครับ แต่อยู่ใน ยุคของพระอาจารย์ตั้วแน่นอนนะครับ แต่เหรียญที่ผมนำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญบล็อกนิยมนะครับผม ห่วงชิดคอห่วงกว้างนะครับ หัวไหล่ขีดนะครับ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะครับบล็อกนิยมทั้งสองเหรียญนะครับนะครับ
จุดสังเกต
จุดสุดท้ายนะครับ ตัวตัดนะครับผม ตรงนี้นะครับ จะเป็นนูนๆขึ้นมาเลยนะครับ คล้ายๆฟันเฟืองนะครับ อ่า จำตัวตัดกันให้ดีนะครับผม ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ อยากดูตำหนิ พระเครื่องของหลวงพ่อองค์ไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะนำมาถ่ายให้ดูนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ